สวัสดีค่ะทุกคนมาพบกับฟ้าอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะฟ้าจะมาทำคลิป ให้กับชาวโสดธาตุลมนะคะ ชาวโสดธาตุลมก็ กุมภ์ตุลมิถุนเนาะ ธาตุลมนะคะเออคนโสดนะคะ เราจะมา ดูกันว่า อ่า จะเกิดอะไรขึ้นนะคะกับคนโสดนะคะ ฟ้าเปิดไพ่ไว้ให้หมดแล้วนะคะ ในฝั่งตัวตนของคุณ ตัวตนคนรักในอนาคตของคุณ แล้วก็ อนาคตที่จะถึงนี้นะคะนะ ในฝั่งของคุณนะคะ ฟ้าว่าคนโสด ธาตุลมใน พลังงานนี้น่าจะเป็นพลังงานของคนที่เพิ่ง ตัด ความสัมพันธ์จากใครสักคนหนึ่งที่ เขามีคนของเขาอยู่แล้วนะคะ ความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจน ความสัมพันธ์ที่ มันมีหลายคนนะคะนะ คุณได้เดินออกมาแล้วอะไรอย่างนี้นะคะนะ ไพ่ ใบแรกของคุณนะคะ ขึ้นหกไม้เท้านะคะ คุณเหมือน ได้รับชัยชนะอะไรสักอย่างเหมือนอ่า เหมือนจบปัญหาอะไรบางอย่างด้วยดีอะค่ะ เหมือนคุณแบบ อ่า ได้รับชัยชนะ เหมือนออกมาแล้วเหมือน เหมือนชีวิตตอนนี้ดีมากๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะนะ อืม นะคะ คุณตัดจบจาก ปัญหาที่มัน ไม่ชัดเจนนะคะ มัน มันเป็นอะไรที่คลุมเครือแล้วกินเวลามายาวนานนะ เออ มัน เขาอาจจะปล่อยให้คุณรอนาน เขาอาจจะมีคำพูด นะคะ ที่ให้คุณรอ ซึ่งมันก็ รออย่างแบบ เหมือน ไม่มีความชัดเจนในนั้นเลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะนะ นะคะ คุณตัดจบนะคะ คุณตัดจบได้แล้วนะคะ คุณตัดจบออกมาเลยนะคะ คุณตัดเขาออกมานะคะ คุณ คุณไม่รอนะคะ อะไรที่มัน ดูคลุมเครือไม่ชัดเจน หรือต้อง รู้สึกว่า ตัวเองด้อยค่าหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ มันเป็นการรอที่แบบ ลดคุณค่าตัวเองอะไรอย่างเงี้ยนะคะ คุณตัด ตัดเลยค่ะนะคะ คุณตัดออกมาเลยนะคะนะ ในใจของคุณเป็นไงคะ คุณคิดว่านะคะ หากเขากลับมา หากเขากลับมาง้อคุณหรือว่าอะไรอย่างงี้นะคะ คุณแบบ คุณจะต้องทำยังไงนะคะ คุณสร้างกำแพงขึ้นมาในใจมากมายเลยค่ะว่า คุณจะแบบ ต้อง ต้องป้องกันตัวเองนะ ต้องไม่ยอมอะไรอย่างงี้นะคะ หากเขากลับมาง้อมาขอคืนดีอะค่ะ คุณจะไม่ยอมอีกแล้วนะคะ คุณจะไม่ยอมกลับไปนะคะ ในใจของคุณนะคะ คุณไม่ยอมกลับไปนะคะ อืม เพราะว่าคุณทุกข์ทรมานใจอะค่ะนะ กินไม่ได้นอนไม่หลับเลยนะคะ แปด แปดดาบเนี่ยค่ะนะ มันทุกข์ทำทรมานใจนะคะ ในช่วงที่ผ่านมาคุณไม่อยากทุกข์ทรมานใจ คุณไม่อยากจะทำอะไรที่มันไม่ชัดเจน ลับๆล่อๆ ไม่อยากเป็นอะไรที่ ที่เป็นความลับที่มันไม่ได้ถูกเปิดเผยที่มันไม่ชัดเจนอะไรอะ เออ อะไรอย่างเงี้ย คุณไม่เอาแล้ว อะไรอย่างเงี้ยนะคะ คุณจะปกป้องตัวเองนะคะ นะ หากเขากลับเข้ามา คุณจะปกป้องตัวเองอย่างหนักเลยล่ะค่ะ คุณจะไม่ให้เขาเข้ามาได้ง่ายๆเลยนะคะ ได้ง่ายๆเลยนะ คุณแบบเข้มแข็งมากๆเลยนะคะ คุณจะต้องป้องกันตัวเองหลายทางเลย อะไรอย่างงี้นะคะ นะ อืม อาจจะบล็อกเขาไปด้วยซ้ำนะคะ นะคะ บางคนเนาะ บางคนนะคะ อ่า คุณอนาคตของคุณเหรอคะ อนาคตของคุณนะ ความเสียใจ ความโดดเดี่ยว ความถูกทอดทิ้งอะ มันมีนะคะ มันมี มันมี มันมีนะคะ แต่ว่าคุณจะผ่านมันไปได้ค่ะ เห็นไหม คุณได้รับชัยชนะนั้นแล้วนะคะ คุณจะผ่านไปได้นะคะ นะคะ คุณจะลุกขึ้นมาดูแลตัวเองนะคะ นะคะ ทำอะไรเพื่อตัวเองนะคะ สร้างความสุขให้กับตัวเอง ดูแลตัวเองให้ดูดีนะคะ คุณจะภาคภูมิใจในตัวเองมากขึ้นนะคะ นะ เหตุการณ์ที่ผ่านมาต่อให้มันต้องแบบเสียใจโดดเดี่ยวอะไรอย่างเงี้ย แต่ตอนนี้อนาคตที่จะเกิดขึ้นนี้นะคะ คุณจะภาคภูมิใจในตัวเองมากๆเลยนะคะ นะ คุณจะเข้มแข็งมากขึ้น แล้วก็ปกป้องตัวเอง แล้วเติบโตมากขึ้นนะคะ คุณได้เรียนรู้อะไรมากขึ้น แล้วก็เติบโตมากขึ้น เข้มแข็งมากขึ้นนะคะ นะคะ คุณ จบแล้วจริงๆนะคะ Death นะคะ คุณจบแล้วจริงๆ อนาคตข้างหน้าคุณจะจบจริงๆนะคะ คุณไม่เอาจริงๆ คุณ แล้วคุณก็จะจบได้นะคะ คุณจะจบได้ในอนาคตข้างหน้านะ นะคะ คุณจะจบได้นะคะ ในฝั่งของเขานะคะ คนรักในอนาคตของคุณฟ้าว่ายังเป็นคนเดิมอยู่นะคะ นะ ยังเป็นคนเดิมอยู่นะคะ เขาดูเหมือนจะมีความสุขนะ อืม เขาดูเหมือนจะมีความสุขอยู่กับคนของเขานะคะ The Empress ของเขานี่คือคนที่ได้ครอบครองหัวใจของเขาเนาะ เขาดูมีความสุขดีนะคะ นะ ในพื้นที่ของเขามีความสุขดีกับคนของเขานะคะ นะคะ แต่ว่าเขารู้สึกนะคะว่าเขายังผูกพันกับคนที่เขาจากมาค่ะ นะคะ เขายังมีความรู้สึก ผูกพันอยู่กับคนที่เขาจากมานะคะ นะคะ ยังมีแบบว่า เอ่อ เหมือนยังแบบต้องการอยู่อะนะคะ ในใจของเขานี่คือแบบ คิดมากเลย คิดมากเลยนะคะ อยากพูดคุยด้วยนะคะ อยาก อยากส่งข้อความหานะคะ อยาก อยากแบบว่าพูดคุยด้วยเหมือนแบบว่า อ่า จะทักไปดีไหม หรืออะไรอย่างงี้นะคะ เขาปวดหัวใจเหมือนกันนะคะ เขาเจ็บปวดเหมือนกันนะ เขาทุกข์ทรมานใจเหมือนกันนะคะ ทุกข์ทรมานเหมือนกันนะคะ เออ เขาเหมือนแบบว่า เออ เหมือนมันต้องเลือกน่ะค่ะ มันเหมือนมันต้องเลือกนะคะ มันเหมือนมัน เขาต้องเลือกอะ แต่เขาแบบ อ่า ก็คิดถึง มันมีความคิดถึงแล้วอยากส่งข้อความหานะคะ อยากทักมา อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ในความรู้สึกของเขานะคะ แล้วอัน ในอนาคตของเขา เขาอยากกลับมา ในอนาคตของเขา เขาอยากกลับมานะคะ ในวันที่คุณแบบ เข้มแข็งขึ้นมาแล้วอะ แล้วคุณแบบอาจจะโพสท่าดูแลตัวเองขึ้นมา อ่า อ่า โพสต์อะไรสวย ๆ สร้างโพรไฟล์อะไรสวย ๆ อะไรอย่างเงี้ย ซึ่งเขาแบบแอบมองคุณน่ะ เขาส่องคุณอยู่นะคะ เขาส่องคุณตลอดนะคะ เนี่ยค่ะ เขาส่องดูคุณตลอด เขาอยากทักมา เออ เขาอยากทักมา แล้วในอนาคตอะ เหมือนเขาจะทำอะไรสักอย่างน่ะค่ะ เขารู้สึกว่าเขาหึงอะ มัน มันมีเหตุการณ์อะไรสักอย่างนะคะ ที่แบบเหมือน เหมือน เหมือนแบบว่าทำ คุณอาจจะทำให้เขาหึงนะคะ ให้ ทำให้เขาหัวร้อนนะคะ นะคะ เขาส่องคุณตลอดนะคะ นะ เขาอยากกลับเข้ามาค่ะ แต่ว่าฟ้าว่าคุณน่าจะตัดจบนะคะ ตัดจบแล้วเขาก็ต้องพ่ายแพ้กลับไปนะคะ หาคนของเขา พ่ายแพ้กลับไป หาคนของเขาอยู่ดีในอนาคตนะคะ ในอนาคตคือเขาอยากกลับมา อยากกลับมาค่ะ ไม่ใช่แค่อยากเฉยๆนะคะ นี่ มันมีการ take action กลับมาเลยนะคะ เออ นะคะ แต่คุณไม่เอา คุณขอตัดจบนะคะ คุณขอตัดจบ คุณไม่เอาเขาแล้วนะคะ คุณไม่เอาเขาแล้ว คุณขอตัดจบแล้วเขาก็ อ่า ยอมแพ้กลับไปนะคะ อืม นะคะ แล้วอนาคตของคุณนะคะ อนาคตของคุณเมื่อตัดจบกับเขาแล้ว อนาคตของคุณจะเป็นอย่างไรนะคะ Strength ขึ้นมาคุณเข้มแข็งมากขึ้นค่ะ นะคะ คุณเข้มแข็งมากขึ้น คุณ อ่า ได้เรียนรู้อะไรมากขึ้น คุณฉลาดมากขึ้นในการที่จะ อ่า ใส่ใจตัวเองนะคะ นะ คุณยังไม่สนใจความรักนะคะ ในอนาคตข้างหน้านี้ยัง ยัง ยังไม่สนใจความรักนะคะ คุณยังแบบขออยู่แบบ ขออยู่ใน อ่า ขออยู่แบบยังไงอะ เหมือนแบบในโลกของคุณอยู่ อะไรอย่างเงี้ย ในมุมของคุณอยู่ ในความคิดของคุณอยู่ อยู่ ขออยู่คนเดียวไปก่อนนะคะ นะ นะ คุณขออยู่คนเดียวไปก่อนนะคะ แล้ว แล้วก็อาจจะเอาเวลาไปพัฒนาตัวเอง ดูแลตัวเองให้ดูดี สร้างฐานะหรือแบบ อ่า พัฒนาหน้าที่การงานหรือพัฒนาทุกอย่างนะคะ นะ คุณเก่งฉลาดแล้วก็มีเสน่ห์นะคะ นะคะ เป็นที่หมายปองของ ของคนมากมายเลยนะคะ นะ คุณแบบดูทำตัวเองขึ้นมาให้ดูดีมีเสน่ห์นะคะ แต่งตัวดี อ่า นะคะ อยู่ในพื้นที่ของคุณไปก่อนนะคะ คุณยังไม่ ไม่ได้สนใจความรักนะคะ ยังขออยู่อย่างนี้ เอ่อ สักพักหนึ่งก่อนนะคะ นะ คุณได้เรียนรู้อะไรมากมายเลยนะคะ กับเหตุการณ์ที่ผ่านมากับความเจ็บปวดที่ผ่านมาเนี่ย มันสอนอะไรคุณมาเยอะ สอนให้คุณเติบโตขึ้น สอนอะไรคุณมากมายเลยนะคะ นะคะ คุณสงบมากขึ้นนะคะ ใจเย็นมากขึ้น อืม หรืออาจจะแบบใช้ธรรมะในการบำบัดตัวเองอะไรอย่างนี้นะคะ นะ คุณมีความสุขมากขึ้นในอนาคตนะคะ The Sun เกิดขึ้นแล้วนะคะ คุณจะได้พบแต่ความสุขในชีวิตนะคะนะ คุณเติบโตขึ้นน่ะ คุณได้เรียนรู้จากความเจ็บปวดนะคะ มัน มันสอนคุณให้ ให้ ให้ ให้รู้จักรักตัวเองมากขึ้น อืม คุณจะมีความสุขมากขึ้นในอนาคตนะคะนะ เออ คุณจะนิ่ง แล้วก็ เหมือน เรียนรู้ไป เหมือนเรียนรู้อะไร หาความรู้อะไรมากเพิ่มขึ้น หรือแบบอะไรอย่างเงี้ย เออ แล้วคุณก็มีเสน่ห์มากๆเลยนะคะ ในอนาคตข้างหน้าคุณจะมีเสน่ห์มากๆนะคะ มีคน อ่า มาจีบเยอะแยะมากมายเลยนะคะ ในอนาคตข้างหน้าเนาะ อ่า ก็จะประมาณนี้นะคะ อาจจะแบบ มีผลประมาณ ถึงเดือนหน้า หรือไม่ก็มีผลประมาณ สาม เดือนได้นะคะนะ ก็จะประมาณนั้นนะคะ ชาวธาตุลมนะคะ นะ ก็เราก็จะมาดูกันอีกทีว่า เราจะเจอคนใหม่ไหมในอนาคตข้างหน้ามันจะเป็นยังไง แต่ว่าช่วงเดือนกุมภามีนาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ คุณยังจะต้อง อ่า แก้ปัญหา แก้ปัญหากับคนเก่าๆอยู่นะคะ แก้ปัญหากับคนเก่าๆอยู่เนาะ ยังแบบ ยังต้อง พัฒนาตัวเองอยู่นะคะ อยู่ในช่วงพัฒนาตัวเองค่ะ อืม คุณเข้มแข็งและเติบโตขึ้นนะคะ นะคะ จิตวิญญาณของคุณ อ่า แบบ เติบโตขึ้นน่ะ มีความสุขมากขึ้นด้วยนะคะ อืม พอคุณรู้ได้ผ่านเรื่องราวมากมายขึ้นมานะคะนะ คุณมารักตัวเองดูแลตัวเองอย่างนี้นะคะนะ คุณเอาไม่เอา เหตุการณ์ร้ายๆ คุณแบบผ่านมาได้อะ คุณสำเร็จมาได้นะคะ คุณแบบ ผ่านบททดสอบได้อะ เออ คุณผ่านบททดสอบได้อะ พระเจ้าจักรวาลสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทดสอบเราอยู่แล้วค่ะ ส่งคนที่ เป็นไปไม่ได้ แต่เราจะรักมากๆเลยอย่างเงี้ย จะมาดูว่าเราจะผ่านไปได้ไหมนะคะ นะคะ แล้วคุณผ่านมาได้อะ คุณผ่านบททดสอบนี้ได้นะคะ คุณจะรู้สึกภาคภูมิใจในตัวเองมากๆนะคะ คุณจะภูมิใจในตัวเองมากๆเลยที่คุณแบบ อุ๊ย ตัดจบกับคนคนนี้ได้ เขามีครอบครัว เขามีคนรักของเขา เขามีอะไรที่แบบ อ่า เราไม่อยากไปแข่งแย่งชิงดีกับใครอะไรอย่างเงี้ย แล้วเราผ่านมาได้ มันเหมือน โอ้โฮ ภาคภูมิใจในตัวเองมากๆเลยนะคะ นะ อืม แล้วคุณจะได้รับแต่ความสุขเข้ามานะคะ หากคุณผ่านบททดสอบไปได้นะคะ นะคะ ยิ่งบททดสอบไหนที่มันท้าทาย มัน challenge กับชีวิตเรามากๆอะ ที่จักรวาลสิ่งศักดิ์สิทธิ์ส่งมาทดสอบเรา แล้วเราผ่านไปได้นะคะ เราจะได้รับของขวัญที่แบบ มีค่ามากเลยนะคะ เราจะได้รับของขวัญที่ ใหญ่ขึ้น ใหญ่ขึ้น ใหญ่ขึ้นน่ะ เออ ประมาณนั้นเลยนะคะนะ เออ ธาตุลมนะคะ ก็ คุณผ่านได้ค่ะ คุณผ่านได้ คุณเก่งมากๆนะ Strength ขึ้นมาคุณเก่ง และคุณผ่านไปได้อย่างแน่นอนนะคะ Passion ทางฟ้าอยากจะบอกอะไรนะคะ Past Life Relationship Soulmate Stay optimistic about your love life โอ้ ไพ่ออกมาดีมาก ไพ่ออกมาดีนะคะ นะ คนโสดนะคะนะ คุณ คุณมี passion ต่อเขานะคะนะ แล้วก็คุณเป็นคนรัก เป็น เขาเป็นคู่ของคุณนะ เขาเป็นคู่ของคุณ เป็นคนรักในอดีตชาตินะคะ มันมี passion ต่อกัน มันมีแรงดึงดูดต่อกันอยู่แล้ว นะคะ นะ แล้วก็ อืม ถ้าคุณผ่านไปได้นะคะ คุณจะเจอ คุณมีเนื้อคู่ของคุณนะ แล้วเนื้อคู่คนเรามันไม่ได้มีคนเดียวใช่เปล่า เออ มันไม่ได้มีคนเดียวอยู่แล้วนะคะ นะคะ เขาอาจจะเป็นคู่ของคุณ แต่เป็นคู่เพื่อมาเรียนรู้ เพื่อมาให้จิตวิญญาณของคุณน่ะมันเติบโตขึ้น เพื่อมา เป็นบททดสอบหนึ่งในชีวิตของคุณ อะไรอย่างงี้นะคะนะ เออ ให้คุณผ่านไปให้ได้นะคะ คุณเป็นคนที่มีเสน่ห์นะคะนะ คุณจะเจอคู่ของคุณ คุณมีคู่หลายคนน่ะค่ะ ในอนาคตนะคะ คนที่ จะเข้ามาหาคุณน่ะมีเยอะนะคะนะ คุณมีคู่ คุณจะเจอเนื้อคู่ของคุณในอดีตชาตินะคะ นะคะ คุณ Stay optimistic about your love life ให้คุณคิดบวกนะคะ ในเรื่องความรักหรือไม่ก็ อันนี้อาจจะเป็นการขอพรต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่อจักรวาลก็ได้นะคะนะ ในอนาคตข้างหน้านะคะ คุณจะได้รับความชัดเจนอย่างแน่นอนนะคะ คุณจะมีคู่ของคุณนะคะที่ถูกมั่นหมายมาแล้วนะคะ ให้มาครองคู่กับคุณนะคะ จงคิดบวกนะคะ จงคิดบวกอยู่เสมอนะ คุณมีคู่ของคุณที่ตามมาในอดีตชาตินี้เยอะมากเลยนะคะ ยังไงซะคุณก็ได้แต่งงานอยู่ดีค่ะ คุณได้มีแบบมั่นหมายมีความชัดเจนในอนาคตอย่างแน่นอนนะคะ คนข้างหน้า เขาจะเข้ามาแล้วทำให้คุณชัดเจนทุกอย่างนะคะนะ ชัดเจนทุกอย่าง อืม ทำทุกอย่างได้เพื่อคุณนะคะ เป็นคู่ในอดีตชาตินะคะนะ ที่จะเข้ามาในอนาคตข้างหน้านะคะ ขอให้คุณผ่านบททดสอบไปให้ได้ คุณผ่านแล้ว คุณเก่งมาก ตบมือให้นะคะ นะคะ ให้พัฒนาตัวเองนะคะ มีความสุขให้พื้นที่ในจิตวิญญาณของคุณนะ มันมีแต่ความสุขสนุกสนานนะคะ เออ แล้วจักรวาลของคุณมันจะเปลี่ยนไปนะคะ นะ จักรวาลของคุณมันจะเปลี่ยนไป จะมีแต่ความสุขเกิดขึ้นในอนาคตอย่างแน่นอนนะคะ คุณจะได้รับคนรักที่แบบเป็นเนื้อคู่ของคุณ เป็นคู่ในอดีตชาติ เป็นคนที่มี passion พิศวาสคุณอย่างมากมายนะคะ พิศวาสคุณอย่างมากมายเห็นไหมคะ นะคะ แล้วก็จะชัดเจนกับคุณนะคะ ให้คุณคิดบวก แล้วก็อธิษฐานต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่อจักรวาลอยู่สม่ำเสมอนะคะ นะคะ โอเค ชาวธาตุลมก็จะประมาณนี้นะคะ ก็ฟ้าขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆ วันนี้ฟ้าขอทำนายให้แค่นี้นะคะ เดี๋ยวเดือนหน้าเรามาเจอกันนะคะว่าคนโสดจะได้เจอคนที่ถูกใจไหม อะไรอย่างนี้นะคะ โอเค บ๊ายบาย ขอบคุณมากๆเลยค่ะ